ต่อไปนะคะ โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับภาษีสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ครูก็จะพูดถึงภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งในประเทศไทยนะคะ ก็ยังคงเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรานะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าโจทย์ไม่ให้มานะคะ นักเรียนก็ต้องรู้เนาะว่าภาษีประเทศเรานะคะ ยังคงเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะมาเริ่มตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าร้านขายแห่งหนึ่งคิดราคาโทรทัศน์ไว้ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้ามีผู้มาซื้อโทรทัศน์เครื่องนี้จะต้องจ่ายเงินเท่าใด อ่ะมาเริ่มทำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะทำการตีความหมายก่อนนะคะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมายความว่า สินค้า หนึ่งร้อย บาท เราจะต้องเสียภาษี เจ็ด บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องจ่ายจริงค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ข้อมูลจริงสำหรับข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าโทรทัศน์ค่ะ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จากนั้นนะคะก็กำหนดตัวแปรบรรทัดครูค่อนข้างน้อยนะคะ ขออนุญาตกำหนดไว้ตรงนี้เลยก็คือให้ x แทน ราคาที่จ่ายจริงอ่ะก็จะได้ว่าเวลาจ่ายจริงอะค่ะก็คือราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เทียบสัดส่วนค่ะจะได้ว่า x ส่วนเท่ากับส่วน ข้างบนคือราคาที่จ่ายจริงนะคะ ข้างล่างคือราคาสินค้าก่อนรวมภาษี ก็จะได้เป็น x ส่วนด้วย เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่ากับอีกข้างหนึ่งเทียบจากตัวความหมายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเราจ่าย หนึ่งร้อยเจ็ด บาทจากราคาสินค้า หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ x ของเรานะคะจะเท่ากับ แปดพันห้าร้อยหกจุดห้า บาทค่ะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่าดังนั้น ต้องจ่ายค่าโทรทัศน์ แปดพันห้าร้อยหกจุดห้า บาทค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ แดงซื้อโทรทัศน์เครื่องหนึ่งในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว แสดงว่าร้านค้าต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นเงินกี่บาท ก็ทำเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ คล้ายๆกัน วิธีทำค่ะ ครูเหมือนเดิมตีความหมายก่อนเลยนะคะว่า ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าสินค้า หนึ่งร้อย บาท เสียภาษี เจ็ด บาท เพราะฉะนั้นนะคะ จ่ายจริง หนึ่งร้อยเจ็ด บาทค่ะ อันนี้จะเหมือนเดิมกันเหมือนกับทุกข้อเลยนะคะ ข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าโทรทัศน์ซื้อมาใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ครูก็จะเขียนนะคะว่า ราคาโทรทัศน์ ที่รวมภาษี คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พื้นที่น้อยขออนุญาตบรรทัดเดียวกันเลยนะคะ ให้ x แทน เงิน ภาษี มูลค่าเพิ่ม ก็เทียบได้เลยค่ะ จะได้ว่า x ส่วนเท่ากับส่วนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือภาษีลูก เทียบกับข้างล่างข้อมูลจริงก็คือราคาที่จ่ายจริงอะค่ะ ราคาที่รวมภาษีแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x ส่วนด้วย หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับอีกข้างนึงค่ะ ภาษีเราเสียไป เจ็ด บาทใช่ไหมคะ ส่วนด้วยราคาที่รวมภาษีนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด x นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อยเจ็ด คูณกับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ข้อนี้นะคะ x ก็จะเท่ากับ แปดร้อยหนึ่งจุดสี่ ค่ะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่า ดังนั้น ร้านค้า ต้องส่งภาษี มูลค่าเพิ่ม แปดร้อยหนึ่งจุดสี่ บาทจ้ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ เขาบอกว่าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ต้องการขายสินค้าที่มีต้นทุน แปดร้อย บาท ให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางห้างจะต้องติดราคาสินค้ากี่บาท ถ้าคิดรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คืออันนี้ก็รวมทั้งกับเรื่องที่ผ่านมานะคะ พวกกำไรขาดทุนนะคะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม อ่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราต้องมาหาก่อนว่าสินค้าที่เขาให้มาเนี่ย ต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องประกาศขายเท่าไหร่นะคะ ครูก็จะตีความหมายเหมือนเดิมคือคำว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ต้นทุน หนึ่งร้อย บาท ได้กำไร ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ข้อมูลจริงเขาให้มาว่าสินค้ามีต้นทุน แปดร้อย บาทนะคะ สินค้ามีต้นทุน แปดร้อย บาท กำหนดตัวแปรบรรทัดเดิมแล้วกันนะคะ ให้ x แทนสิ่งที่เราอยากรู้ค่ะ ก็คือราคาขาย จะได้ว่า ตั้งสัดส่วนค่ะ x ส่วนเท่ากับส่วน x คือราคาขายเทียบกับต้นทุน เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้เป็น x ส่วน แปดร้อย อีกข้างนึงค่ะ ราคาขายคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยต้นทุนคือ หนึ่งร้อย ดังนั้นนะคะ x จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ แปดร้อย อ่า x ของครูนะคะก็จะได้ เก้าร้อยหกสิบ สรุปก่อนนะคะว่าเพราะฉะนั้นนะคะ ต้องขาย ราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท ถึงจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า คราวนี้เราอะไปประกาศขายหรือติดป้ายราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทไม่ได้ เพราะว่าราคานี้คือราคาที่เราต้องการ แต่ว่าเราก็ต้องรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องคำนวณเพิ่มเข้าไปค่ะว่า ภาษี มูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า สินค้า หนึ่งร้อย บาท เสียภาษี เจ็ด บาท จ่ายจริงนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราอะมีสินค้าที่เราต้องการขายก็คือราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทใช่ไหมคะ โอเค เรามาหาว่า รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้วเนี่ยจะต้องขายไปในราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะให้ y แทน ราคาขาย อ่ะ เทียบสัดส่วนพื้นที่ครูค่อนข้างน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะลงมาด้านล่างแล้วกันนะคะ ก็จะได้ว่า y ส่วนเท่ากับส่วน y คือราคาขายหรือราคาที่รวมภาษีอะค่ะ ส่วนด้วยข้างล่างนะคะก็คือราคาสินค้าค่ะ อ่ะครูก็จะได้เป็น y ส่วนด้วย เก้าร้อยหกสิบ เท่ากับอีกข้างหนึ่งค่ะ ขายที่รวมภาษีใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วนด้วยราคาสินค้าคือ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น y เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เก้าร้อยหกสิบ อ่ะ ก็จะได้ y นะคะ เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ดจุดสอง ก็สรุปตอบนะคะ พื้นที่น้อยมากเลย ก็ด้านหลังแล้วกันนะคะว่าดังนั้น ต้องติดราคาสินค้า หนึ่งพันยี่สิบเจ็ดจุดสอง บาทค่ะ